เฮ็ดเอง กินกับพริกกะปิเนาะ แซ่บเด้อ เนาะ ตกหม่องอื่นแหน่ไปตกให้หม่องผู้เพิ่นยัง แซ่บผักแซ่บพริกนี่ล่ะ แซ่บ ตกหม่องอื่นแหน่ไปตกให้หม่องผู้เพิ่นยัง ไก่เบิ่งดู เป็นตาบ่ ผัดเผ็ดไก่ ไก่เบิ่งดู เป็นตาบ่ ผัดเผ็ดไก่ เข้ากันอยู่ เนาะ นี่ก็ผักสลัดน้ำพี่น้อง ผักสลัดน้ำ มากินข้าวนำกันพี่น้อง ผักจิ้ม บักกอเฮิม แตง พริกกะปิ ไก่เบิ่งดู เป็นตาบ่ ผัดเผ็ดไก่ ก่อเฮิม จิ้ม ป่นปลาทู <laughs> เนาะ หิวข้าว อย่าให้เว้าหลาย อืม กินซะเถาะ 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 ชิม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ กดไลค์กดหัวใจให้กันเนาะ คอมเมนต์ให้ ขอบคุณค่ะ ครึ้มๆคล้ายๆฝน แต่ว่าคือสิบ่ตกแล้วล่ะ เนาะ แล้วตกซุมื้อหลาย ก่อเฮิม จิ้ม ป่นปลาทู ข้อยก็เป็นคนมักม่วนพี่น้อง บ้านอื่นเพิ่นก็อยากได้คือกัน บ่ได้น้ำฝนเนาะ แบ่งๆกันไปแหน่ฝนก็ได้ แล้วมาตกแต่บ้านข้อยบ้านเดียวหลาย มาเฮ็ดเอง กินกับพริกกะปิเนาะ แซ่บเด้อ เนาะ ตั้งกิน มื้อนี้ก็ พริกปลาทู คั่วไก่พี่น้อง คั่วไก่เขาเอิ้นว่าอัน ผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราไก่อบมาเฮ็ดเอง กินกับพริกกะปิเนาะ แซ่บเด้อ เนาะ เนาะ แล้วก็มีนี่ ผัดบวบ อันนี้ข้อยเฮ็ดเอง ข้อยมัก เนาะ ผัดบวบ ซิมตั้งกิน มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเอง กินกับพริกกะปิเนาะ แซ่บเด้อ เนาะ เนาะ แล้วก็มีนี่ ผัดบวบ อันนี้ข้อยเฮ็ดเอง ข้อยมัก เนาะ ผัดมาเฮ็ดเอง กินกับพริกกะปิเนาะ แซ่บเด้อ เนาะ ข้อยก็เป็นคนมักม่วนพี่น้อง แซ่บผักแซ่บพริกนี่ล่ะ แซ่บผักแซ่บพริกนี่ล่ะ <laughs> เนาะ หิวข้าวอย่าให้เว้าหลาย อืม กินซะเถาะ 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 ก่อเฮิม จิ้ม ป่นปลาทู มากินข้าวนำกันพี่น้อง ผักจิ้ม บักกอเฮิม แตง พริกกะปิ ขอบคุณค่ะ เนาะ แล้วก็มีนี่ ผัดบวบ อันนี้ข้อยเฮ็ดเอง ข้อยมัก เนาะ ผัดบวบ มากินข้าวนำกันเด้อ มามาไว้ชั้น ชั้นล่างเนาะ เราเอากระดาษห่อ เก็บรักษาไว้นาน ร้อนแหน่หยังแหน่เนาะ ชิมขอบคุณค่ะ กล้องหน้าใช้บ่ได้ใช้กล้องหลัง เอ่อ บ่ต้องเห็นเจ้าของดอก ข้อยก็เป็นคนมักม่วนพี่น้อง ร้อนแหน่หยังแหน่เนาะ <laughs> เนาะ หิวข้าว อย่าให้เว้าหลาย อืม กินซะเถาะ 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 ครึ้มๆคล้ายๆฝน แต่ว่าคือสิบ่ตกดอกล่ะ เนาะ แล้วตกซุมื้อหลาย บวบ มากินข้าวนำกันเด้อ มามากิน มื้อนี้ก็แซ่บ ข้าวดูกข้าวเดี้ยว น้ำพริกผัก แซ่บ กล้องหน้าใช้บ่ได้ใช้กล้องหลัง เอ่อ บ่ต้องเห็นเจ้าของดอก ไก่เบิ่งดู เห็นตาบ่ ผัดเผ็ดไก่ ไก่เบิ่งดู เห็นตาบ่ ผัดเผ็ดไก่ แซ่บผักแซ่บพริกนี่ล่ะ มันแซ่บ ซิมครึ้มๆคล้ายๆฝน แต่ว่าคือสิบ่ตกดอกล่ะเนาะ แล้วตกซุมื้อหลาย มาเฮ็ดเอง กินกับพริกกะปิเนาะ แซ่บเด้อ เนาะ ขอบคุณค่ะ มากินข้าวนำกันพี่น้อง ผักจิ้ม บักกอเฮิม แตง พริกกะปิ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ กดไลค์กดหัวใจให้กันเนาะ คอมเมนต์ให้เข้ากันอยู่ เนาะ นี่ก็ผักสลัดน้ำพี่น้อง ผักสลัดน้ำ ขอบคุณค่ะ ไว้ชั้นชั้นล่างเนาะ เขาเอากระดาษห่อ เก็บรักษาไว้นาน อืม ผัดบวบ แซ่บแซ่บ เอามาไกลเบิ่งดู เห็นตาบ่